ก็ สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น คอกนะครับสำหรับเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นะครับ คราวนี้ถ้าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยพวก หมูแม่พันธุ์นะครับ เวลาเขามีลูกนะครับ พอเวลาเขาไม่สบายตัว พอเวลาเขา มีความร้อนนะครับ สะสมในตัวเยอะนะครับ จะทำให้เขามีปัญหาเรื่อง การแท้งลูกลูกเป็นมัมมี่นะครับ หรือว่าลูก ไม่สมบูรณ์นะครับ หรือบางทีแท้งทั้งท้องเลยก็ยังมีนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เลยจะพามาดูว่าที่สวนนะครับ มีวิธีนะครับยังไงนะครับที่ใช้ในการ เขาเรียกอะไรให้นะครับทำให้เขามีความเย็นนะครับทำให้อากาศถ่ายเทนะครับ ที่สวนนะครับก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือ 1 ช่วงกลางวันนะครับ เราจะ ทำการนะครับล้างนะครับเขานะครับ 2-3 รอบนะครับ ช่วง ก่อนเที่ยงตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับ เพื่อระบายความร้อนให้เขานะครับ และอีกอย่างนะครับที่ทางสวนนะครับ ใช้อยู่ก็คือจะเป็นในส่วนของ พัดลมนะครับที่เป็นพัดลม สำหรับโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะสามารถที่จะ คีบนะครับจากแผงใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น พัดลมนะครับ12 โวลต์นะครับ12 โวลต์ 15 วัตต์นะครับ จะเป็นรอบหมุนช้าอยู่ประมาณ 250 รอบนะครับต่อนาทีนะครับ ซึ่งไซส์นะครับที่ทางสวนสั่งมานะครับ จะไม่ได้สั่งตัวไซส์ใหญ่มาจะเป็นสั่งตัวไซส์ 36 นิ้ว นะครับ ซึ่ง36 นิ้วเนี่ยจะเหมาะสำหรับ 2-3 ตัวต่อ 1ที่นะครับ 2-3 ตัวต่ออันนี้ 1 ชุดนะครับ ซึ่งซื้อมาก็อยู่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ รวมส่งก็ 500 กว่าบาทนะครับที่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เรานะครับจะเปลี่ยนจากตัวหลังคาที่เป็นหลังคาสังกะสีนะครับ จะเปลี่ยนเป็นหลังคากระเบื้องนะครับ ตัวนั้นก็จะช่วยลดความร้อนลงไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ ใช้นะครับสำหรับคอกบ้านๆนะครับที่ทุนไม่เยอะนะครับ เลี้ยงเป็นระบบEVAP นะครับซึ่งตัวนั้นก็จะใช้งบประมาณสูงนะครับ เราก็ พัฒนานะครับต่อยอดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คราวนี้วันนี้นะครับก็เลยจะพามาดูนะครับ วิธีการประกอบนะครับเขาประกอบยังไงนะครับ อันนี้เขาจะให้มานะครับเขาจะมี ตัวที่เป็นตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีตัว ใบพัดนะครับมาด้วย นะครับ ซึ่งวิธีการประกอบง่ายมากนะครับ ก็ เขาจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ พอไอ้นี่มาแล้วก็ ใส่ไปลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่น นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ประกอบยากเลยนะครับ นะครับ อันนี้เราก็ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นเขาจะมีทั้งหมด3ใบนะครับ อีกใบหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็จะ ช่วยนะครับระบายความร้อนได้ดีมากนะครับถึงลมที่เป็นลมร้อนนะครับก็เหมือนเรา ร้อนๆนะครับแล้วเราเปิดพัดลมนะครับพอมีอากาศโฟนะครับมันก็จะรู้สึกว่าการระบายความร้อนมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งแผงนะครับที่นี่ใช้เป็น แผงนะครับแค่150 วัตต์นะครับซึ่ง เพราะว่าไอตัวพัดลมเองเขามีกำลังวัตต์แค่15 วัตต์นะครับแค่15 วัตต์ ก็เราติดแค่ ตอนนี้มีอยู่4ตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวที่5นะครับ ก็ รวมแล้วก็แค่ อันนั้น2 4ตัวนี้จะ60แล้วอันนี้เป็น75นะครับ150 วัตต์เหลือๆนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับก็เราก็สามารถที่จะเอาไปติดได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปข้างใน ก็ นะครับ ตรงนี้นะครับผมได้เตรียมสายไฟลิงก์มาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีแต่เอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับขึ้นติดนะครับ เวลาติดนะครับเราก็ห้อยลงมาอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ใช้ลวดนะครับธรรมดา นะครับ แล้วก็ต่อให้มันแน่นเลยนะครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ แล้วก็ ตัวสายไฟที่เขาให้มานะครับ เราก็สามารถที่จะ นำไปคีบได้เลยนะครับ ขั้วเขานะครับจะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับเราต้องเสียบให้ถูกขั้วนะครับ ขั้วสีแดงก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ เราเอาสายขึ้นก่อน ก็เสียบเข้าเลยเขาก็จะหมุนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็เย็นแล้วนะครับคือ การทำงานของเขานะครับก็คือเขาจะทำงานนะครับเมื่อมีแสงแดดนะครับซึ่งที่เนี่ยใช้ timer นะครับเป็นตัวตั้งนะครับก็ จะเปิดที่ 9:30 นนะครับจะปิดที่ประมาณบ่าย 3:30 นนะครับใช้ตัว timer เป็นตัวเปิดปิด นะครับก็ ที่ไหนนะครับมีปัญหาเรื่อง ความร้อนนะครับที่ มีอยู่ในคอกนะครับอยาก ปรับปรุงนะครับโดยใช้ต้นทุนไม่มากนะครับสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับผม ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ